เจริญพร ท่านผู้ฟังที่เคารพ อาตมาขอเริ่มต้นด้วยคำถามที่อาจจะสะกิดใจใครหลายคน โยมเคยคิดไหมว่า สิ่งที่เรายึดถือว่าเป็นของของเรา ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน เงินทอง ชื่อเสียง หรือแม้แต่คนที่เรารัก แท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเป็นของเราอย่างแท้จริงเลย ในช่วงเวลาหนึ่ง มันอาจจะอยู่กับเรา ให้เราได้ใช้สอย ได้เชยชม แต่เมื่อเวลามาถึง ทุกสิ่งล้วนต้องคืนกลับสู่ความว่างเปล่า ความยึดมั่นถือมั่น จึงเป็นเหมือนเงาที่เราวิ่งตาม ยิ่งเราวิ่งตามมากเท่าไร เงานั้นก็ยิ่งเลือนลางหายไปเท่านั้น แล้วความทุกข์ก็เกิดขึ้นจากการที่เราไม่อาจยอมรับความจริงข้อนี้ได้ อาตมาขอชวนทุกท่าน หลับตาลงชั่วครู่ ลองจินตนาการตามอาตมา เรากำลังนั่งอยู่ที่ศาลาวัดเก่าแก่ ในยามเย็นสงัด แสงสุดท้ายของวัน สาดส่องลอดช่องหน้าต่างลงมา จับฝุ่นละอองที่ลอยคว้างอยู่ในอากาศ ภาพนั้นทำให้เราเห็นความไม่เที่ยงที่แฝงอยู่ในทุกสรรพสิ่ง หรือลองนึกถึงห้องเงียบๆหลังงานศพ กลิ่นธูปที่จางลง ความเงียบงันที่แสนจะอ้างว้าง ความสูญเสียที่เกิดขึ้น สอนให้เราได้เรียนรู้ว่า ทุกสิ่งล้วนต้องมีการจากลา สิ่งที่เคยมีก็ไม่มี สิ่งที่เคยอยู่ก็ไม่อยู่ ความจริงอันเจ็บปวดนี้ คือสัจธรรมที่เราไม่อาจหลีกหนี อาตมาเคยได้พูดคุยกับโยมท่านหนึ่ง เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เขามีทุกอย่างที่คนส่วนใหญ่ปรารถนา บ้านหลังใหญ่ รถหรู เงินทองมหาศาล แต่แล้ววันหนึ่ง ธุรกิจของเขาก็ประสบปัญหาอย่างหนัก ทรัพย์สินที่เคยมี ค่อยๆร่อยหรอลง จนในที่สุดแทบไม่เหลืออะไรเลย โยมท่านนั้นมาหาอาตมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ เขาบอกว่า หลวงพ่อครับ ผมไม่เหลืออะไรเลย ผมเหมือนคนหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต หรืออีกเรื่องหนึ่ง โยมอีกท่านหนึ่ง มาหาอาตมาพร้อมกับความเศร้าโศก จากการสูญเสียลูกชายอันเป็นที่รัก จากอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน โยมท่านนี้บอกว่า หลวงพ่อคะ ลูกของดิฉันไปแล้ว โลกทั้งใบของดิฉันมืดมิดลงในพริบตา เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ไม่ว่าเราจะรวยหรือจน สุดท้ายแล้ว เราก็ไม่สามารถหนีพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการสูญเสียได้ อาตมาเข้าใจดี ถึงความรู้สึกเหล่านั้น ความเศร้า ความผูกพัน ความยึดติด เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ เมื่อเรามีสิ่งที่รัก เราก็ย่อมอยากจะเก็บรักษาไว้ให้นานที่สุด เมื่อถึงคราวที่ต้องพลัดพราก ความทุกข์ก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราลองพิจารณาดูให้ดี ความเศร้า ความเสียใจ ความอาลัยอาวรณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้ทำให้สิ่งที่จากไปกลับคืนมาได้ ยิ่งเราจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นมากเท่าไหร่ จิตใจของเราก็ยิ่งหนักอึ๋ง เหมือนถูกโซ่ตรวนแห่งความทุกข์พันธนาการไว้ ทำให้เราไม่สามารถก้าวต่อไปในชีวิตได้
ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การสูญเสีย แต่อยู่ที่ใจของเราเอง ที่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่จีรัง เหมือนกับที่เราพยายามจะกอบทรายไว้ในกำมือ ยิ่งเรากำแน่นมากเท่าไหร่ ทรายก็ยิ่งร่วงหล่นจากมือเราไปมากขึ้นเท่านั้น ชีวิตก็เช่นกัน ยิ่งเรายึดติดกับทรัพย์สิน ยศถาบรรดาศักดิ์ หรือแม้แต่ร่างกายของเรามากเท่าไหร่ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องพลัดพรากจากสิ่งเหล่านั้น ความทุกข์ก็จะยิ่งทวีคูณ การยึดมั่นถือมั่น จึงเป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง อาตมาขอเล่าเรื่องของพระอาจารย์รูปหนึ่งที่อาตมาเคารพ ครั้งหนึ่ง ท่านยังเป็นฆราวาส ท่านมีรถยนต์คันหนึ่งที่รักมาก ดูแลรักษาอย่างดี เช็ดถูทุกวัน แต่แล้ววันหนึ่ง รถคันนั้นก็ถูกขโมยไป ในตอนแรก ท่านเสียใจมาก โกรธและทุกข์ใจอย่างที่สุด แต่เมื่อเวลาผ่านไป ท่านก็เริ่มพิจารณา ท่านตระหนักได้ว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ได้เกิดจากการที่รถถูกขโมย แต่เกิดจากการที่ท่านไปยึดถือว่า รถคันนั้นเป็นของท่าน เมื่อปล่อยวางความคิดนั้นได้ ความทุกข์ที่เคยหนักอึ้งในใจ ก็ค่อยๆจางหายไป เหมือนเมฆหมอกที่ถูกลมพัดพาไป การตระหนักรู้ดังกล่าว สอดคล้องกับหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ธรรมสามประการนี้ คือความจริงของโลก อนิจจัง คือความไม่เที่ยง สิ่งทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ ล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ไม่คงที่ ไม่ยั่งยืน มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ทุกขัง คือความทุกข์ที่เกิดขึ้น จากการที่เราไม่สามารถยอมรับความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆได้ และสุดท้าย อนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตน ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นของเราอย่างแท้จริง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ลองพิจารณาดูทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้ วันหนึ่งเราก็ต้องจากมันไป ยศถาบรรดาศักดิ์ที่เราได้รับมา วันหนึ่งก็ต้องเสื่อมถอย ร่างกายที่เราทนุถนอม วันหนึ่งก็ต้องผุพัง แม้แต่คนที่เรารักมากที่สุด วันหนึ่งก็ต้องพลัดพรากจากกัน สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งที่เราได้อาศัยอยู่ชั่วคราว ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างถาวร การเข้าใจในหลักอนิจจังและอนัตตา จะช่วยให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง และลดความทุกข์ในใจลงได้ ในชีวิตประจำวันของเรา มีตัวอย่างมากมายที่แสดงให้เห็นถึงความไม่เที่ยง โยมเคยย้ายบ้านไหม สิ่งของที่เคยคุ้นเคยก็ต้องถูกจัดเก็บ และต้องจากลา โยมเคยเปลี่ยนงานไหม เพื่อนร่วมงานที่เคยสนิทสนม ก็ต้องแยกย้าย การจากลากับคนรัก ความรู้สึกเศร้าเสียใจที่เกิดขึ้น ก็มาจากความผูกพันและความยึดมั่นในตัวบุคคล
ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนมีการเปลี่ยนแปลง เป็นธรรมดาของโลก การยอมรับความจริงข้อนี้ จะทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างสงบ มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีพระราชาองค์หนึ่ง ทรงมีอำนาจและสมบัติมากมาย ทรงปกครองแผ่นดินด้วยความยิ่งใหญ่ ใครๆต่างก็เกรงกลัว แต่แล้ว วันหนึ่ง พระองค์ก็ทรงประชวรหนัก แม้จะมีหมอเก่งกาจเพียงใด ก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ในที่สุด พระองค์ก็เสด็จสวรรคต อำนาจ บารมีที่เคยมี ก็ไม่สามารถช่วยให้พระองค์พ้นจากความตายไปได้ เช่นเดียวกับยาจกผู้ยากไร้ ที่วันหนึ่งก็ต้องจากโลกนี้ไปเช่นกัน ไม่ว่าจะมีฐานะอย่างไร สุดท้ายแล้ว ปลายทางของชีวิต ก็คือความตายที่ทุกคนต้องเผชิญอย่างเท่าเทียมกัน
ท่านผู้ฟังลองถามใจตัวเองดู เรากำลังยึดติดอยู่กับอะไรในชีวิต ทรัพย์สินเงินทอง หน้าที่การงาน ชื่อเสียงเกียรติยศ หรือแม้แต่รูปร่างหน้าตา ลองพิจารณาดูว่า สิ่งเหล่านั้นแท้จริงแล้วเป็นของเราหรือไม่ และเมื่อถึงเวลาที่เราต้องสูญเสียมันไป เราจะทุกข์ทรมานมากน้อยแค่ไหน การตระหนักถึงความไม่เที่ยง จะช่วยให้เราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท และไม่ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่จีรัง สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง คนรวยก็ตาย คนจนก็ตาย ผู้มีอำนาจก็ตาย ผู้ไร้อำนาจก็ตาย ทุกชีวิต ล้วนมีความตายเป็นที่สุด การเข้าใจสัจธรรมข้อนี้ จะช่วยให้เราปล่อยวางความยึดมั่น และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกขณะปัจจุบัน เพื่อเป็นการฝึกปล่อยวางในชีวิตประจำวัน อาตมาขอแนะนำแนวทางปฏิบัติง่ายๆดังนี้ เจริญมรณสติ ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อความเศร้าโศก แต่เพื่อเตือนใจให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และไม่ประมาท พิจารณาความไม่เที่ยง มองทุกสิ่งรอบตัวด้วยความเป็นจริง ว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ไม่คงทน ทั้งสิ่งของ ผู้คน และสถานการณ์ ให้ทาน การให้เป็นการสละความยึดมั่นในทรัพย์สิน และเป็นการสร้างบุญกุศล ทำให้จิตใจเบาสบาย ให้อภัย การให้อภัยผู้อื่น เป็นการปล่อยวางความโกรธ ความแค้นที่ผูกมัดจิตใจเราไว้ ฝึกสมาธิ การฝึกจิตให้สงบ จะช่วยให้เราเห็นความคิด และความยึดมั่นในใจของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และสามารถปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ถ้อยคำบาลี สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตัวตน มรณสติ การระลึกถึงความตาย ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังธรรมในวันนี้ ขอให้ธรรมะที่อาตมาภาพได้กล่าวมานั้น เป็นเครื่องเตือนสติ และเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เข้าใจในสัจธรรม และคบกับความสงบสุขที่แท้จริง เจริญพร